ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมคะที่ไทยมาร์เก็ตวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งธุรกิจที่จะมาแนะนำกันนะคะ ก็พูดเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครที่ไหนก็ตามต้องชอบอย่างแน่นอนเอาใจคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชม โอ้โห แซนด์วิชวันนี้ที่เราจะนำมาฝากกัน มีมากมายหลายไส้มากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะคะ ที่ทำแซนด์วิชได้แบบแปลกแหวกแนวมากๆ ย่างกันแบบสดๆ แล้วก็ที่สำคัญ นุ่มหอมอย่าบอกใครเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงความพิเศษของแบรนด์แบรนด์นี้กันเลยนะคะ กับ Enjoy Sandwich ร้อนเพื่อสุขภาพค่ะ ต้อนรับคุณปริยนันท์เพชรวรกิจ หรือว่าคุณนัทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีค่
อ
นี่ได้เจอตัวจืริง
ะ
ม
เสียงจริงเลยทีเดียวกับเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
Enjoy Sandwich
ค่ะ ค่ะ
อืม
กี่ปีแล้วคะพี่คะ
ปีนี้ย่างปีที่11ค่ะ
นี
11เลยนะฮะ
ย่าง่ปีที่11 นะคะ
โอ้ได้ยินว่าเป็นเจ้าแรกๆในไทยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแซนด์วิชนุ่มๆย่างแบบนี้และใส่แพ็กเกจแบบนี้เราคือ
ครับ
ค่ะ
เจ้าแรกแน่นอน
เจ้าแรกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อื
โอ้โ
เป็นเจ้าแรก
ม
ห
แน่นอนค่ะตรงนี้
อะไรฮะที่ทำให้พี่นัท อยากมาทำแซนด์วิชร้อนเพื่อสุขภาพแบบนี้ขาย
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วชอบเป็นคนชอบทานแซนด์วิชชอบทานเบเกอรี่
อืมครับครับ
ค่ะ
ชอบทานแต่คือขนมปังอ่ะเดินไปในห้างก็ต้องไปซื้อขนมปังซื้อแซนด์วิช
ค่ะ อ
นะคะ
ผ่านร้านไหืนที่มีขนมปังไม่
ม
ใช่ชอบเบเกอรี่
ได้ฉันต้องไปซื้อ
ชอบกิน
ดูหน้าสิคะเห็นไหมคะหน้าเนี่ยฝรั่งฝรั่ง
อืม
<laughs> คือชอบตัวนี้แล้วก็ไปเรียนทำขนมมาเพื่อหวังจะเปิดร้าน้เบเกอรี่ไง
<laughs> โอ คือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ
อ๋อ
ใช่ใช่อยากเปิดร้านเบเกอรี่แต่
เลย
ครับ
พอไปเรียนปุ๊บพอจะมาเปิดปั๊บอุ้ยตายละแสนสองแสนสามแสนยังไม่จบไง
อ
อืม
มันไม่จบก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะขายแค่
าๆๆค่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆก็พอเนอะขายแค่แซนด์วิชแต่พอจะมานึกว่าจะมาทำแซนด์วิชไงมันก็ไปซ้ำกับตลาด
อา ก็เบสิกคนอื่นเขาก็ทำ
ก็
หมายถึงว่าแซนด์วิชทั่วๆไปใช่ไหมฮะตอน
กัน
ใช่
แรกอ๋อ
ใช่ก็เลย mix ซะเลยไอ้ที่เราเรียนขนมเค้กมาเรียนทำอะไรมา
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอามา mix กับแซนด์วิชสูตรใหม่ของเราซะเลยค่ะ
โอ้โฮเป็นสูตรใหม่
อืม
อ่าใช่ค่ะ
เลย
ก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ใช้เวลาคิดนานไหมฮะ
อืม
จริงๆมันเป็นคำไอความคิดเนี่ยมันติ้งนิดเดียวนะคะ
ครับ
อืม
จริงๆมันต้องบอกก่อนว่าต้องให้เครดิตน้องสาว
ค่ะ
อืม
น้องสาวเนี่ยทำขึ้นมาแต่น้องสาวทำเป็นแค่ไส้เดียว
อ๋อ นั่นก็คือ
ไส้สองไส้คือแฮมชีสกับหมูหยอง
เบสิกไปเลย
อืม
แต่ยังไม่ได้ปรับปรุงสูตรก็คือไอ้นู่นไอ้นี่บ้างแต่พอเรามาเห็นปุ๊บอุ๊ยฉันมีไอเดียว่า
ค่ะ
ไส้แค่นี้ไม่พอ
อ่
อา
มันจะต้องแบบหลากหลายจะ
า
ฉันต้องมี
ใช่
ต้องเยอะ
สักหมื่นหมื่นกว่าไส้
ใช่ เยอะไป
โอ้โห เอามา
เยอะเยอะไป
เยอะไป
<laughs> คือต้อง
เยอะไป
มันจะต้องมีหลากหลายเพื่อให้คนเลือก
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนชอบช็อปไง
อ่
อ
อันนี้ก็ช็อปอันนี้ก็ช็อป
า
า
ของเราก็ต้องช็อปได้
ของกินก็ต้องช็อปนิด
หยิบใส่
อืมๆ
นึง
เออหยิบอยากได้กี่ไส้หยิบ
อ
อ
หยิบหยิบือันนั้นคือความ
ม
า
คิดตรงนั้น
มี choice ให้
อ๋อ
ค่ะ
ลูกค้าแล้วตอนพอปิ๊งไอเดียนี่ใช้เวลาไม่นานแล้วสูตรเสิร์ชอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราลองคิดลอง
ใช่
เอามา
ทำกว่า
ลอง
mix
จะแบบ
ผิดลองถูก
กันเออ
ต้องบอกว่าลองผิดลองถูก
นานไหมนานไหม
อย่างบางไส้ข้าวโพดสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
ตายแล้วข้าวโพดฉันทำไมเปรี้ยวจังเลยลูกค้าบอก
อืม
ใส่มะนาวเหรอครับ
ก็ลองผิดลองถูกไง เราก็ไปใส่ในสิ่งที่ไม่สมควรใส่ข้าวโพด
<chuckles> อ
อ๋
แต่พอมาคิดืได้
ม
อ
อ๋อ มันต้องใส่กับตัวนี้นะถึงจะโอเค
อ๋อ
ก็ลองผิดลองถูกจนมาได้สูตร
อืม
เรียบร้อยแบบนี้
อ
ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
อา
ืม
2-3 เดือนเนี่ยบางสูตร2-3 เดือนถึงจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่อยๆคิดไปทีละสูตรใช่ไหมครับ
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด จนปัจจุบันนี่จริง ๆ แล้วมี 30 ไส้นะ
ค่ะเยอะ
โอ้โฮ
แต่จะให้
มาก
เยอะนะ
ทำขาย 30 ไส้คงต้องเป็นลมไม่ไหว
ครับ
ก็คือเวียนเวียนกันอย่างนี้เหรอคะอืม
ใช่เวียนเวียนกันแต่ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ 18-20 ไส้ต่อวัน
ที่เป็นแบบทุกวันต้องมี
อุ๊ยนั่นผมว่า นั่นก็เยอะมากเลยนะ 18
เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
ต่อถึง20 เนี่ย
ใครมาเห็นของเราบอกอุ้ยทำไมของคุณทำไมไส้เยอะอย่างนี้ฉันจะกินหมดเหรออ่ะพี่ลองดูสิกินหมดไม่หมด
อืม
อา
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
เพราะว่าบางทีคนเรากินไส้นี้ไส้นี้2-3 วันมันเบื่อไง
เบื่อ
อ่า
จำเจอ่ะ
อา
ใช่
รุ่งเช้ามาลองพิซซ่าซะหน่อยสิ
ครับ
เออ
รุ่งเช้ามาลองกล้วยหอมสินี่จะบอกให้ข้องพี่กล้วยหอมเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ
โอ เหรอที่เป็นแซนด์วิช
จริงเหรอครับผมเนี่ยชอบ
จริงค่ะ
กล้วยหอมใช่ไหม
ทานกล้วยหอมมาก
ปกติเรากินอะไรที่มันใส่กล้วยหอมคืออะไรโรตี
ใช่ใช่
อาใช่โรตีแล้วตอนหลังก็เริ่มมีแบบว่าตามร้านนมเย็นต่างๆ
ใช่ไหม เครปนู่น
เออ
ก็จะเครปเย็นอะไรอย่างงี้
นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ของพี่แซนด์วิชไส้กล้วยหอม
ยังไม่ค่อยมี
ของพี่มี
นี่เจ้า
อ่
เฮ้ยต้องลอง
แรก
า
นะงั้นวันนี้ต้องลอง
เลยที่มีไส้นี้
ของพี่มี
นะ
เดี๋ยวต้อง
เออ
ใช
ลองนะแต่ว่าคอนเซปต์ของเขาเลยคือ
่
Enjoy Sandwich ร้อนเพื่อสุขภาพ
อืม
เพื่อสุขภาพยังไงพี่นัท
เพื่อสุขภาพยังไงโอเคขนมปังเนี่ย
นั่นสิครับ ครับ
จริงๆมันส่วนผสมเขาจะมียีสต์
ค่ะ
อืม
บางคนเนี่ยกินเข้าไปท้องเสียบางคนก็คือตัว
อา
อืม
ยีสต์เนี่ยบางคนทำให้คนลำไส้ที่แบคทีเรียค่ะ
ค่ะ
มันไปทำปฏิกิริยากับคนบางคน
ค่ะ
อืม
นะคะสำหรับคนบางคนบางทีตื่นเช้ามาปุ๊บกินขนมปังปั๊บเนี่ยจะ
ครับ
อืม
ปวดท้องสังเกตได้
อ๋
อืม
แต่ของเราเนี่ยใช้วิธีการน็อกยีสต์นะคะโดยการใช้ความร้อน
อ ครับ
ค่ะ
ตัวยีสต์ของขนมปังก็จะหยุดโตจะไม่ไปเติบโตเป็นแบคทีเรียลำไส้เราด้วย
อืม ครับ
อืม
นะคะตัวนี้แล้วที่สำคัญไส้บางไส้เนี่ยถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันได้ความนุ่มความหอมและของเราที่สำคัญส่วนผสมที่เป็นเนยที่เห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ของเราเป็นเนยสดนะคะแล้วก็
อ๋
อาไม่ใช่ margarine
อ
ใช่แล้วเราจะไม่ทำให้เลี่ยนขนมปัง
นะ
ค่ะ
บางยี่ห้อสังเกตไหมมันเลี่ยน
ใช่
ใช่ครับ
แต่ของเราไม่เลี่ยน
กำลังดี
ไม่เลี่ยนค่ะ
อ
ค่ะ
๋อ
อืมเท่ากับว่าไม่มี
เพื่อ
Trans fat อย่างงี้ถูกไหมครับ
ไม่มีคือถ้ามีเนี่ยมันเป็นรูปแบบเขาคือน้อยมาก
อื
อืมส่วนใหญ่เนย
น้อยมาก
มๆๆ
สดไม่มีหรอกครับอืม
ใช่
เนาะ
ใช่แต่ว่าของเราเนี่ยทำเพื่ออย่างน้อยๆการย่างเนี่ยอย่างน้อย เชื้อบางตัวอะไรบางตัวเนี่ยเราออกเราฆ่าไว้ชั้นหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเรียกได้ว่าใช้ของดีเลยแหละนะ
อืมของดี
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะรับประกันได้
นะคะแล้วชื่อแบรนด์ล่ะคะ Enjoy ทำไมต้องชื่อนี้
Enjoy ชื่อโดยรวมแล้วหมายถึงความสุขเนอะแต่ที่มาที่
ครับ
อ่า
ไปเนี่ยเอ็นคือพี่เองนัด
นัด
อ๋อย่อมาจากนัด
น้องสาวคือจอย
โอ้โ
อ๋อโอ้ยพอดีเป๊ะเล
อ่าน้อง
ห
ย
สาวคือจอย
แบรนด์สองพี่น้องว่า
ถูก
น้องจอยต้องให้
งั้นเถอะ
ต้อง
เครดิตนิดนึงเพราะเป็นผู้จุดประกา
ต้องใช่
<laughs>
ย
ถูกต้องค่ะเป็นต้องให้เครดิตเขาแต่วันนี้ออเดอร์เยอะมาก
อืม อ่า
<laughs> อื
เขาเลยต้องอยู่ทำออเดอร์ส่งลูกค้าออเดอร์ทุกวันนะคะ
ม อืมอืมอืม
ครับ
ตรงนี้
นะฮะพูดง่ายๆจุดเด่นนี่ต่างกับเจ้าอื่นเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะ
มากมายทีนี้เวลาขายหน้าร้านนี่เขาขายกันสดๆเลยไหมทำขายสดๆไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราทำในส่วนของไส้เนี่ยมาประกบไว้เพราะถือให้มาใส่ไส้หน้าร้านไม่ทัน
อ่าอ่า
อืม
ไม่ทันค่ะทำมาเลยค่ะ
ถ้าจะมามัวยัดให้เนาะ
แล้วก็มาใช่มาย่างร้อนๆให้กลิ่นมันฟุ้งๆกระจาย
อ่า
อ่า
กระจาย
เออเออเออ
นะคะ
ครับ
คนที่เดินมาร้านเราหุยอะไรอะทำไมมัน
ต้องเบรกนิดนึงอ่ะ
เนาะมันหอม
หอม
หน้าร้านจะเป็นเตาแบบนี้ไหมฮะหรือว่าเตา
อืม เรามีทั้งสองรูปแบบคือเตาไฟฟ้าและเตาแก๊ส
ครับ
อื
อ๋
อ่า
ม
คือลูกค้าบางคนเขาชอบเตาแก๊สตลาดบางตลาดใช้เตาแก๊สได้บางตลาด
อ อืม
อืม
ใช้เตาไฟฟ้า
ครับ
อ่าแล้วแต่สถานที่
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็แล้วแต่สถานที่
พี่นัททำให้ดูเลยดีกว่าบางทีไม่เห็นภาพอ่ะ
ได้
ใช่ฮะ
ได้เลย
สมมติว่านี่อยู่หน้าร้านเลย
ลูกค้ามาบางทีเขาก็สั่งอ่ะอยากได้ไส้อะไร
อ่า
สวัสดีพี่นัทครับนะฮะโอ้ยผมได้ยิน
ว่าไงคะอู่พ่อรูปหล่อวันนี้ไม่ได้เห็นนาน
ไส้กล้วย
โอ้
เลยอะไรอย่างเงี้ย
โหผมได้ยินมานานแล้ว Enjoy เนี่ยต้องลองกล้วย
เออ ต้องลองกล้วยนะ
เ
ใช่ครับ
คะ
ออ
คนนี้คนสวยทานอะไรคะ
นี่ย่างกล้วยไปแล้วให้พี่นัทเลือกให้หนูเลยดีกว่าเอาหวาน
อืม
อืม
หวานวันนี้อยากกินหวานหวาน
ชอบหวานเหรอคะ
ไส้
ใช่
นี่ยังหวานไม่พอเหรอคะ
น้ำตาลไงฮะ
เออ
ยังหวานไม่พอเหรอ
มีไส้ไหนหวานหวานไหม
อ่ะมีนะคะม
<laughs> อีย่างนี้พี่นัทฮะดูภาพนิดหนึ่งอันนี้หน้าร้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จะลูกค้าเนี่ยมาทุกเพศทุกวัยนะคะผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กคนไม่มีฟันก็สามารถทานได้
อืม ครับ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะถูกปะมันนุ่ม
อืมเพราะมันนุ่มใช่ไหม
เอ
ไงใช่
ฮะอ
อื
ม
เด็กๆก็ทานได้แล้วเรามีไส้หลากหลาย
ค่ะ
คนแก่บางคนเขาบอกไม่ชอบกินเบเกอรี่เพราะบางทีที่บอกไงฮะบางทียีสต์แรง
ใช่ใช่แพะ
แต่ของเราไม่มี
นี่แหละ
ไม่มีนะฮะ
นะคะน็อกแล้ว
ทุกเพศทุกวัยจริงๆคุณผู้ชมนี่อย่างที่เห็นในภาพเลยนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาหมด
อ่า ทุกเพศทุกวัยนะคะ มาหมดค่ะมาหมดเลยนะคะ
อืม
มาลงกระทะ
จริงๆ signature ของพี่กล้วยหอมกับพิซซ่า
อ๋อเห
ครับ
ใช่
รอ
แหม
อ่ามาเลย
ใช้คำพูด signature
เอ อนิดนึงนิดนึ
อืม
<laughs>
ง อร่อยจังปังนุ่ม
กัดแล้วฟินนุ่มลิ้นทุกคำแน
นี่ โอเ
โอ้โห มี
่
ค
สโลแกน
ใช
กัด
่
กันแล้วฟินนุ่มเล่นทุกคำ
แล้วฟินนุ่มเล่นทุกคำ
อ่าฮะเดี๋ยว
โอ้ พูดแล้วหิวเลยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นหนอนหนอนคงไม่มารอพี่หนอนหยิบเลยเนี่ยช้อปปิ้งไปละ
พูดแล้วหิวนะ ใช่อ่ะส่วนมากก็คือจะหยิบกันเพราะเราบางทีต้องเผื่อเอาไว้ไง
ช้อปปิ้งไปเลย เพราะ ว่าจริงๆมันก็ยังร้อนอยู่เลยอ่ะเพราะทุกอย่างมันทำสดทำไว
ใช่ ถึงมันเย็นถึงมันเย็นมันก็ยังนุ่มไง
ค่ะ
อ
อ๋อเหรอ
อ่านี่แหละสูตรของ
ืม แต่วันนี้ไหนๆก็มานี่ก็
หูยดีงาม
มาแล้วต้องปิ้งให้ดู
ต้องปิ้งให้ดูหน่อยเนาะ
ต้องปิ้งให้ดูแต่เบนก็รอที่พี่เขาปิ้งแล้วกันเดี๋ยวพี่จะชิมตรงข้างหน้าเลย
ได้เลย ได้เลยได้
เอางั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
เลยนะได้เลยค่ะ
เอาอย่างนั้นก็ได้เหรอ
ค่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวพี่ชิมตรงนี้เลย
อ่า
พอดีว่าเบนอยากจะกินเลยนะกล้วยหอม
ลองดู
กล้วยหอม
ใช่ไหมพี่ก็เลยจะแย่งกินซะเลย
ลองดู
เอา
ลองทานตอนที่เขาย่างเสร็จเป็นชั่วโมงแล้วก็ได้แล้วกลับลองทานสดเหมือนกัน
โอเค อ่ะ
ได้ครับแล้วทำไมถึงทำอุปนิสัยอย่างนั้นล่ะครับ
ไหมเนาะ
ทำไมล่ะเบนรอกินของใหม่ไปสิ
ลองดู
<laughs> โอ
ค่ะลอง
เออ
เคอะ
ดู
นี่คุณผู้ชม
ค่ะ อื
อื้อฮือ
อืม
ม
ท่ากินคุณเซ็กซี่มาก
หอม
อือฮึ
เห็นท่ากินแล้วนึกถึงยายที่บ้าน
เป็นไงคะ เป็นไงคะอ้าว <chuckles>
ไม่นิสัยไม่ดีอ่ะ
<chuckles>
เพราะว่ากล้วยหอมของเราเนี่ยคือที่แน่ๆคือไม่เลี่ยนไม่มันถูกไหมอย่างในขนมบางอย่างเนี่ยมีน้ำมันใช่ไหมมีแป้ง
อืม หอมหอมหอม อืม ค่ะ
อืม
เยอะแต่ของเราไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีความหอมเนยด้วยอ่ะ
ใช
เอาจ่ริงๆเนยเนี่ยหอมตั้งแต่ที่พี่นัทเนี่ยเปิดกล่องตอนที่เป็นวัตถุดิบมาแล้วนะ
อืม
ใช
อืม
กล่องเนี่ยเปิดมาปุ๊บในกลิ่นเนยตีจมูกผมเลย
่
อร่อยมากคุณผู้ชมดูดิ
หอม อืม
อยากกินบ้างไหมรอของใหม่
ผมเอาของใหม่
โอเคอุ้ยใหม่ทุกอันนะไม่มีค้างคืนนะเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเอาแบบหยิบจากกระทะขึ้นมาเล
อืม
<laughs> โอเค
ย
นุ่มมากจริงๆอ่ะนี่ขนาดพี่เขาทำไว้นานมากแล้วเนาะ
จัดไป ก็คือ
เป็นชั่วโมงอ่ะ
ก็เป็นชั่วโมงนะก็ยังนุ่มไว้พรุ่งนี้ก็นุ่มแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
อือหื
อ่า
หรอ
ซื้อกลับไปทานบ้านก็กริลในกระทะของบ้านตัวเองก็ได้หรือไมโครเวฟสักครึ่งนาทีนาทีหนึ่งก็ยังโอเค
อ ครับ
ทำไมถึง
อือหือ
นะคะ
นุ่มอะคะพี่นัท
มีสูตรไหมคะ
บอกได้ไหม
อืม
บอกได้ถามบอกได้
นิดนึง อย่าบอกหมดอย่าบอกหมด
บอกได้แต่ถามว่าขอให้รักจริงทำจริงและ
อืม
อืม
สนใจที่จะเอาไปขายเป็นอาชีพ
อืม
เรามีสอนด้วยเรามีแฟรนไชส์บอกด้วย
อื
อ๋
นะคะตรงนั้นค่ะ
ม
อนะฮะ
มันมีวิธีคือพูดเลยว่าไม่ใช่ว่าใครเอาไปปิ้งแล้วมันจะนุ่มแบบ
ใช่
อ
นี้ใช่ไหม
จะให้เราบอกง่ายๆแต่คุณเอาไปแบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรไม่ได้ขอ
าๆๆ
อื
ให้รักเหมือนเราที่เรารักขอให้
อา
ม
ชอบขอให้อยากไปเริ่มต้นทำธุรกิจอยากจริงๆเรามาคุยกับเรา
ถ้าเอาไปแล้วดูแลดีๆเนี่ยเราจะสอน
ใช่ จะบอกให้
เออ
เราจะบอกให้
ว่า เป็นร้อยคนที่เอาไปเนี่ยแล้วเขาไปบอกได้เลยว่าเขารวย
ครับ รวยเลยนะครับ
อืม
เดือนหนึ่งแสนกว่า200,000 กว่า
โอ้โฮ
เพราะมันไม่เหมือนใครอ่ะ
4,000 5,000วันหนึ่ง6-7,000วันหนึ่งคุณคิดว่าขาย
โอ้โ
อืม
ได้ไหมล่ะ
ฮ
อ๋อ
แล้วเดือนได้เท่าไหร่
อืม
พี่นาฏครับผมรักการปิ้งขนมปังจังเลยครับ
อ่า
หลายๆคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าหูยรายได้ดีขนาดเนี้ยชิ้นหนึ่ง
ใช
อา
มันต้องแพงมันต้องขายแพงแน่เลยถูกไหมพี่นัท
่ แพงมากเลยอะตัว
จริง
เท่าไรครับ
เอง 10 บาท
ป่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
อ่า10 บาท
คิดดูคุณผู้ชม
เอาล่ะ
แพงไหม
ชิ้นละ10 บาทเอง
ชิ้นละ
อ่
อะ
10บาทแต่ขายวันละ
า
ถูกมากอะ
4-5,000นะ
ใช่เคยขายสูงสุด20,000กว่า
เออ โอ้โห
โอ้โฮกี่ชิ้นน่ะ
ก็2,000กว่าชิ้นใช่
2,000ชิ้น
โอ้โหปิ้งกันมันเลยอะ
โอ้โฮขาย
ก็คิด
คุณผู้ชม
อ่า
ไม่น่าเชื่อว่าแบบ
2,000กว่าชิ้นต่อวัน
ใช่ค่ะ
10 บาทเท่านั้นน่ะ
แล้ว 2,000ชิ้นไม่ได้มีนานๆก็มีบ่อยๆ
ครับ
<laughs> ก็คือมีบ่อยๆค่ะใช่แต่
อืมเป็นเรื่องปกติใช่ไหมพี่
โอ้โฮ
ว่า ถึงเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่อย่าลืมว่าคนต้องกินและนี่
ครับ
ค่ะ
คืออาหารเช้า
ใช่ใช่
แล้วมันไม่แพงไง10 บาทคุณผู้ชม 2ชิ้นนี่ก็อิ่มแล้ว
ใช่10 บาท สองสามชิ้นอิ่มแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ใช่แล้วเนอะสมัยนี้ข้าวจานหนึ่งก็แพงอะนะแต่ตรงนี้โอเคและอย่างหนึ่งชั่วโมงเร่งด่วนเด็กๆใช่ไหมคะไปโรงเรียนคุณแม่ซื้อให้ลูกๆทานไหมคะ
ใช่หนูสองชิ้นอะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแป๊บเดียวใช
ไวๆอ่ะ เนาะ
่
พี่นาแล้วปัจจุบันมี 30ไส้เยอะมากขอแบบคร่าวๆดีกว่าว่ามีไส้ไหนบ้างที่ยอดนิยม
โอ้โฮ เอาตัวเทพๆตัวเทพๆ
โอเค นะฟังนะแฮมชีสพิซซ่าทูน่าหมูหยองไส้กรอกเนยนม
อ่า อืม
ข้าวโพดสังขยา
อืม ค่ะ
อืม
ฝอยทอง
ค่ะ
ครับ
ลูกเกด
เออ
อืม
โอ้เยอะค่ะกะเพราไข่
<laughs> ฮะ
อุ๊ยลูกเกด
ดาวปังกระเทียม
โอ้
กะเพรา
ใช่กะเพราแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็มา
มาเป็นข้าวเลย
โห
อ๋อทำไมเรา mix กันได้ไปทางใต้ถ้าทางใต้เขาชอบเผ็ดๆเราก็
โอ้
ครับ
จะไปสอนสูตรที่เป็นเผ็ดๆไม่ต้องใส่หมู
อ๋อ
ไส้สะตอ
คั่วกลิ้ง
ก็ mix ได้ <laughs> ทำได้คั่วกลิ้งทำได้เห็นไหมทำได้ค่ะทำได้จริงๆเราก็จะไป
เออ
เฮ้ย
สอนลูกค้าว่าเออถ้าเขาทานเผ็ดเราก็จะไปสอนเขาในสูตรเช่นพะแนงหมูที่แบบเผ็ด
อ
อ่า
ไส้เนื้อกืวางก็มีคือเรา
ม
โอ้
mix ได้หมดทุกอย่าง mix ได้หมดเพราะว่าตัวแป้งขนมปังมันก็เหมือนเรากินข้าวถูกไหมคะเป็น
อื ม อืมอืมอืม
ใช่ครับ
คาร์โบไฮเดรต
อืมอืม
เป็น
เหมือนกัน
อืม
คาร์บ
เรา mix ไง
อืม
ครับ
เราใช้วิธี mix เอา
โหดีงามอ่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การดัดแปลงแล้วการ
อืม
mix การประยุกต์เอาค่ะตรงนี้
ค่ะ อืมแต่ถ้าพูดถึงไส้ขายดีเนี่ยที่พี่นัทบอกก็คือกล้วยหอม
โอ้สุดยอด
ใช
กับพิซซ่าเนาะ
่ ใช่
นี่ได้ละเดี๋ยวจะให้เบนชิมเลยไส้ที่ขายดีใน
ขอบพระคุณมากครับ
ลองค่ะลองนะคะ
ร้าน
นี่นะครับร้อนๆแบบระอุนิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ
หยิบชิมเลยนะหยิบชิมเลยนะ อือฮึ
โอ้โหสุดยอดกับราคา
มา
ใช่
พูดอย่างนี้แล้วพูดเลยว่าแบบอยากให้ตั้งร้านอยู่หน้าบ้านมากๆจะกินทุกวันเลย
อื้อฮือ
เอาไปสิคะ
อืม
อยากมาเอายังไงดี
เออ ก็คือเอาแฟรนไชส์ไปลงเลย
เออ
จ้างเด็กขายก็ได้เพราะเรานับชิ้นได้ไงคะลังหนึ่งมันมีจำนวนเท่าไหร่เรานับได้ถูกไหมคะ
น่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ
ครับ
บางคนไม่ว่างไม่ว่างจะขายเองก็ถามว่าเด็กๆในบ้านน้องๆที่ต้องการมีอาชีพบางคนก็อยากมีอาชีพแต่เขาไม่มีเงินทุนถ้าคุณพร้อมคุณลองลงทุนให้เด็กสิคะและให้เขาขายอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ว่างๆอะเนาะเออ เออ อ้อ
ใช่ครับแต่ขอ
เออ
จริงไหม
พูดนิดหนึ่งนะครับคุณเอ๊ย
อร่อยไหม
เป็นไง
ร้อนๆนี่โคตรเทพ
อ
<laughs> ไม่รู้
อ
า
จะสรรหาคำไหนแล้วใช่
ร่อยมาก
ใช่อร่อย
ไหม
อร่อยมากโอ
มาก
พี่นัทแล้วปัจจุบันพี่นัทขายที่ไหนบ้างเดี๋ยวแฟรนไชส์เดี๋ยวเราค่อยลงราย
้
ได้ก็คืออย่าง
ละเอียดกัน
อืม
นี้ค่ะก็คือในส่วนของนัดเองเนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะมีที่ตลาดเช้า
ค่ะ
ครับ
นครปฐม
อืม
นะคะตลาดเช้านครปฐมเนี่ยเราจะขายมาทั้งหมด11ปีแล้ว
โอ้
ขายทุกวันตอนเช้า
ครับ
ค่ะ
ลูกค้าถามว่าเบื่อไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ก็บอกเลยที่บอกไงคะมันมีหลายไส้คุณเบื่อไส้นี้คุณก็กินไส้นี้
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินไส้นี้
อืม
ถูกต้องอันนี้
เบื่อเอก็ไปบีเบื่อบีก็ไปซี
ใช่
เออ
ถ้าเบื่อทั้งหมดก็ลองดูแม่ค้าก็ได้
ว้
จะได้หายเบื่อ
อา
า
ใช่
แม่ไม่ธรรมดา
นี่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 ที่
อ
แม่ค้าก็
นี่เลยใช่
า
แซ่บ
ไหมเนี่ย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 
<chuckles> ไหนคะอันนี้เป็นสาขาวนนครค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นของพี่เองหรือว่าแฟรนไชส์คะ
วนนคร ใช่ ใช่แฟรนไชส์ซื้อไปลงค่ะอันนี้เป็น
อ๋อ
อืม
ที่ปทุมธานี
ค่ะ
แล้วก็ที่หาดใหญ่ค่ะหาดใหญ่
ค่ะโอ้โหไปใต้เลยเนาะ
หาดใหญ่อุ๊ยที่ฉันไปต่างประเทศ go inter เป็นลาวมาแล้ว
โอ้
จริงเหรอครับ
<chuckles> จริงเป็นลาวไปแบบว่าพม่าก็ไปค่ะก็
อืม ครับ
สุดยอด
คือใช่ไปมาแล้วค่ะ
นี่แล้วในกรุงเทพมีไหมพี่
กรุงเทพตอนนี้ที่ขายอยู่นะคะก็คือ จะมีที่เสาชิงช้าที่ว่าการศาลาก
อ
อืม
ทมใช่ไหมืคะแล้ว
ม
อืม
ก็ ตลาดเช้าตอกหม้อ
อ่า
แล้วก็ที่ สีลม
อ่า
เสือป่าหลังแบงก์กรุงเทพเสือป่าค่ะ
ค่ะ อืมอุ้ยหลายที่อยู่นะ
อันนั้นพี่ไปขายเองนะพี่ไปโปรโมทเอง
อื
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ค่ะก็คืออยากเจอพี่หรืออยากไปสอบถามก็ไปตรงนั้นได้
ม
อ๋อ
ค่ะไปพูดคุยกันได้
อะ ราคาเป็นยังไงดีกว่าแฟรนไชส์อะไรเนี่ยครับ
ราคาแฟรนไชส์นะคะทั้งเซ็ตจริงๆเรามีเคาน์เตอร์ให้เรามี
ครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ให้แล้วคิดดูอ่ะแฟรนไชส์เขาจะไม่ให้สูตร
มี kiosk ให้
ใช่
แต่พี่ให้สูตร
ให้เลย
ให้เลยค่ะ
โอ
เราถือว่าเราให้อาชีพ
้
อืม
ค่ะ
ในเมื่อเราจะให้เขารวยเราจะมากักเขาทำไมปล่อย
ค่ะ
อืม
ไปเถอะไม่เป็นไร
อืม
เราก็คงไม่จนลงหรอกถูกไหมเราอาจจะรวยช้ากว่าเขาหรือยังไงแต่ว่าเราให้ด้วยความที่ว่าเราอยากให้เขามีอาชีพ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
ถึงได้บอกว่าขอให้คุณชอบจริงรักจริงแล้วมา
อืม
ค่ะ
ทำอาชีพนี้จริงๆนะคะอย่าทิ้งขว้างกัน
ค่ะ
หลายๆคนบอกเลยว่าบางทีมาคุยกับเราเนี่ยเขาไม่ค่อยมีมาแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอขายของเราไม่กี่เดือนนะคะจนกระทั่งทุกวันนี้ต้องไปเซ็นช่วยเขาซื้อบ้านหลังละ3 ล้านกว่าบาทนี่
อืม อื
อื
เรื่องจริงนะคะอันนี้ผ่านมา
ม
ม
แล้วตัวเราเหมือนกับว่าแบงค์ถามว่าคุณได้ขนมตรงนี้มาจากไหนบอกซื้อแฟรนไชส์แล้วก็มีสัญญาให้เขาทางแบงค์ดูก็ไปช่วยเขา
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมีมาแล้วผ่อนรถผ่อนทาวน์เฮาส์
ค่ะ อืม อืม
ก็เป็นหนึ่งความภูมิใจของเรา
ก็คือสร้างรายได้กันมา
ใช
อืม
หลายคน่แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่แฟรนไชส์อย่าลืมราคา
ทั้งเซตเลยเนี่ยสอนสูตรด้วยอุปกรณ์เคาน์เตอร์นะคะมีเตาพร้อมเปิดร้านเราไปช่วยขายให้ด้วย 49,000
ค่ะ ค่ะ
โอ้ 49,000ได้สูตรหมด
49,000
49,000
เลยนะ
แล้วอย่างเงี้ย่คือพี่มีของมาให้เป็นแซนด์วิชอย่างงี้หรือว่าเขาทำของเขาเองได้เลย
ใช ถ้าได้สูตรไปแล้วต้องทำเองเราสอนแต่ว่าครั้งแรกเราจะมีอุปกรณ์วัตถุดิบไปให้หมดนะคะ
ทำเองได้เลยเนาะ ค่ะ
อืม
หมดแล้วถ้าหมดแล้วใช่ไหมคะไปหาซื้อเอาแต่ต้องขอให้ซื่อสัตย์คือเอาเกรดเดียวกับที่เราสอนคุณบอก
อ
อืม
คุณถูกไหมคะ
า
อย่าไป
อย่าไปด้อยลง
อย่าไปลด
low grade
มาถูก
เกรด
downgrade ลงมา
ต้องใช่
เพราะว่าเราก็ดูคำนวณราคาให้แล้วว่าขายแบบนี้ยังไงก็กำไรอ
ใช่มันได้อยู่แล้ว
ื
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่สะดวกในการที่จะจัดซื้อว่าเขาเรียกว่าวัตถุดิบเอง
มๆๆ
ก็โทรสั่งพี่คลิกเดียวพี่ก็
ค่ะ
อืม
จัดส่งให้
โอ
อืมโอ้
อ่
้
โฮง่ายมากดูแล
า
สะดวกดีเนาะ
ดี
ใช่
49,000 บาทกี่เดือนคืนทุน
เอาอย่างนี้คืนทุนเร็วสุด
ครับ
นะคะ เร็วสุดเท่าไหร่อย่าเพิ่งบอก แต่ช้าสุดเนี่ย40วัน
อา เดือนกว่าเองเห
ช้าสุด 40 วัน
ช้าช้าสุดเนี่ย40วัน
รอ
อันนี้หมายถึงว่าแต่ละเจ้าที่เคย
อา
นี่คือช้าสุดนะใช่
เอาไป ช้าสุดที่ได้มา
โอ้
เร็วสุดคิดว่ากี่วัน
คือ40วัน 3วัน
เออ
ก็เกือบถูกนะ
อุ๊ย
พรุ่งนี้
จริงๆ6วัน
อื
<laughs> ตกใจ
ม
6วัน7วัน8วัน9วัน14วัน
อ๋อ
ที่คืนทุน
อุ๊ย 49,000 คือ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ก็เขาไปเอาออกงานบางทีออกงานกาชาดสวนอัมพรคืน10,000กว่าบาทคุณคิดว่ากี่วันคืนทุน
งานเดียวก็ โอ
9 วัน
้คุ้มอะ
เออ9วันกำไรแล้วนะ
คุ้มอะ
กำไร
ถูก
กำไรแล้ว
กำไรครึ่งหนึ่ง
ต้อง ถูกต้อง
อืม
ตายแล้ว
เห็นไหม
โอ้โฮรายได้ดีดูหอมหวนมากคุณผู้ชม
อืม
อะถามอีกนิดเดียวแล้วกันเหนือสุดตอนนี้มีที่ไหนบ้างครับ
<chuckles> เหนือสุดมีเชียงราย
ต้องมาเหนือแล้วจริงๆ
เชียงรายมีแล้วนะครับ
ใช
ด้วย
่
โอ้โฮอาแถบเหนือที่ไหนไม่มีมั่ง
แถบเหนือจังหวัดน่านลำพูนพะเยาเจ้านะโทรมาได้ค่ะเราอยากไป
อา อื้อฮือ
เออ
เที่ยว
ค่
อีสานอีสาน
<chuckles>
ะ
ผมเชื่อว่าอีสานตอนนี้ดูอยู่เยอะ
อีสานล่ะคะตอนนี้ที่ไปแล้วก็จะเป็นขอนแก่น
ครับ
ค่ะ
อุดรหนองคายไป
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าอุบลยังไม่เคยไปค่ะมุกดาหารเป็นยังไงไม่รู้จักยังไงโทรมาหน่อยนะ
โอ้โฮอื้อฮือ
เอ
คะเดี๋ยวจะไปส่งเนาะ
ครับ
อ
ไอ้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่แถวนั้นนะพี่น้องในรายการของเรานะฮะชมอยู่อยากมีอาชีพอยากมีรายได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ติดต่อพี่นัทเข้ามาแล้วกัน Enjoy Sandwich เพื่อสุขภาพแซนด์วิชร้อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ด้วยร้อนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เราจดทะเบียนการค้าคือ Enjoy แซนด์วิชร้อนเพื่อสุขภาพ
อื
ครับ
นะคะเป็นคำจำกัดว่าบางคนบอกแซนด์วิชร้อนร้อนยังไงร้อนแบบนี้
ม อาทำกัน
อืม
นะคะ
สดๆเลยทีเดียว
ทำกันสดๆเลยค่ะ
นะคะช่องทางคุณผู้ชมขึ้นให้เรียบร้อยนะคะด้านล่างของจอค่ะจดกันได้เลยอย่างหน้าแฟนเพจก็กดไลค์กันได้ที่
ค่ะ
Enjoy Sandwich Grill แซนด์วิชร้อนเพื่อสุขภาพนะคะรวมถึง
ใช่ค่ะ
LINE ID ด้วย NUT nut 3186
3186 ค่ะ
หรือโทรศัพท์ 0982583685 อ่ะ
3685 ค่ะ
อืม
สุดท้ายพี่นัทฝากทั้งร้านฝากทั้งธุรกิจดีกว่า
เชิญชวนนิดหนึ่ง
ก็คืออย่างนี้ค่ะตอนนี้นะคะอาชีพในปัจจุบันของเราเนี่ยบางทีนะคะบางทีเราจะทำอาชีพอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็คิดนะลงทุนเหมือนกันบางคนอยากขายกาแฟสดกาแฟโบราณบางทีกาแฟแค่ แค่ชุดหนึ่งอะค่ะ นัดไปถามเนาะแสนกว่า200,000
อืม
อืม
ก็คือกาแฟสดถามว่าขายดีไหมขายดีแต่บางทีก็คู่แข่งเยอะ
อือฮึ
แต่ถ้าลองเปิดใจสักนิดหนึ่งลองขายคำว่าแซนด์วิชง่ายๆที่คนเนี่ยเขาทานกันอยู่บ่อยๆอะค่ะแต่เราเปลี่ยนรูปแบบในการเสิร์ฟในการทานในการให้เขาทานอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนรสชาตินิดหนึ่งแล้วคุณจะรู้เลยว่าของใกล้ตัวง่ายๆกับคำว่าแซนด์วิชพอเอามาทำเป็นรูปแบบเนี่ย
ค่ะ
คุณได้ตังค์แล้ว
อืม
อืม
ลงทุนไม่เยอะด้วยลงทุนน้อยมากนะคะถ้าเทียบแล้วคุณได้ทุกอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
คะลงทุนน้อยมากแล้วก็อาชีพเนี้ยมันสามารถสร้างส่งลูกคุณเรียนได้
ค่ะ
อืม
ส่งรถส่งบ้านได้
ค่ะ
สามารถทำให้คุณดำเนินชีวิตต่อด้วย ด้วยรายจ่ายต่างๆที่คุณมีอ่ะมันช่วยคุณได้แต่
ครับ
พร้อมเป็นแม่ค้าแล้วหรือยังลองถามตัวคุณเองดู
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณพร้อมเพราะการเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะบอกสบายก็ไม่ใช่เนาะ
อืมอืม
อืม
มันก็เหนื่อยในการขายนู่นขายนี่มันเหนื่อยแต่อาชีพนี้มันได้ตังค์อะค่ะ
ครับ
อืม
มันได้ตังค์แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะคะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
ค่ะ
นัดขอเป็นหนึ่งนะคะในอาชีพนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรนะคะสามารถโทรติดต่อกริ้งกลางมาคุยมาปรึกษากันก่อนได้จะได้รู้ว่าตัวเองอ่ะถนัดกับอาชีพนี้ไหมเพราะว่านัดจะต้องสกรีนครั้งหนึ่งก่อนว่า
ค่ะ
คุณรักจริงหรือเปล่านะคะ
อา
อืมนี่แหละฮะคุณผู้ชมผลิตภัณฑ์ของคนไทยและเพื่อคนไทยจริงๆนะฮะอยากมีอาชีพอยากมีรายได้ติดต่อพี่นัทเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
พี่นัทมากครับสำหรับรายการของเราขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อร่อยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับด้นสยามค่ะ
ค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ